ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยที่ contour หน้าแก้ม contour ตัวบริเวณกรอบหน้าและเหนียงให้ของคุณเอมี่ทั้งไม่ว่าจะถ่ายละครบริเวณมุมไหนเนี่ยก็รอดแล้วก็ปังที่สุดเลย สวัสดีค่ะหมอชัญญาค่ะ เคสนี้เป็นเคสที่หมอภูมิใจมากเลยนะคะ หน้าจากแบบนี้กลายเป็นหน้าแบบนี้ เดี๋ยวหมอมาเล่าให้ฟังกันค่ะว่าหมอทำอะไรไปบ้าง คือถ้าเราดูแบบนี้ก็จะเห็นชัดเลยว่ามันดูไม่ปลอมเลยแล้วมันดูสวยขึ้นแบบเราไม่รู้เลยว่าคนไข้เนี่ยทำอะไรมาบ้าง อันดับแรกเลยนะคะคือผิวค่ะ หมอฉีดตัว Revive กับ Exosome ด้วยเครื่อง Go Aura Booster ผิวแข็งแรงขึ้น รอยดำรอยแดงจางลง สิวอักเสบลดลงนะคะ และที่สำคัญกรอบหน้าชัดปังรูปหน้าสวยขึ้นไม่โทรมไม่ล้าด้วย Ultra Former และ Ulthera นั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้เป็นตัวแบบหลักเลยที่ทำให้คุณเอมี่เนี่ยถ่ายละครมุมไหนถ่ายรูปมุมไหนก็คือรอดสวยแบบงงๆมากๆเลยว่าทำไมอัตราส่วนของใบหน้ามันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ฟิลเลอร์ปากกับฟิลเลอร์คางนั่นเองค่ะ เติมเหมือนไม่เติมเลยใช่ไหมคะ อันนี้แหละเป็นวิธีการรักษาที่เป็นในแนวทางของหมอค่ะ คือหมออยากจะทำให้คนไข้เนี่ย เวลาเราดูผ่านแป๊บเดียวแวบเดียวเนี่ย คนจะไม่รู้เลยว่าเราทำอะไรมา แต่มันดูสวยแล้วก็ดูละมุนไปกับรูปหน้าเรามากที่สุดเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสวยเหมือนคุณเอมี่ แล้วไม่รู้จะทำอะไร มาปรึกษาหมอที่คลินิกได้นะคะ